อัว อัวก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมมันถึงเจาะจงขโมยสมุดทะเบียนประวัติของสถานพยาบาลนี้ด้วย นบพูดออกมาอย่างงงๆ สีหน้าอากัปกิริยาเท่าที่แสดงออกก็ดูเหมือนจะผิดหวังไม่แตกต่างไปกว่าภูมิเท่าใดนัก หรือว่ามันจะรู้ตัวว่าบัตรผู้รักษายาเสพติดของมันหายไป มันจึงมาขโมยสมุดทะเบียนประวัติจากสถานพยาบาลนี่ตัดหน้าหรือซะก่อน ในขณะที่ขับรถออกจากสถานพยาบาลวังทองเหลืองด้วยกัน นบก็ออกความเห็นขึ้นมาอีกด้วยการประเมินจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา อัวก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ไอสัตว์นรกตัวนี้เหลี่ยมขู่ของมันไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาเสียแล้วโว้ย และเราก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบมันเสียด้วย ภูมิพูดในทำนองคล้อยตามนบ และก็อดที่จะชมเล่ห์เหลี่ยมของศัตรูลึกลับซึ่งรอดจากถูกตัวเขาเองล่าแล้วย้อนกลับมาสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับเขาอย่างแสนสาหัส ว่ามีความจัดจ้านและรู้ทันความคิดของเขาอย่างทะลุปลุโปร่ง และสองสามประโยคสุดท้ายภูมิก็ต้องพูดเปรยๆถึงความเสียเปรียบของตัวเองออกมาให้เพื่อนร่วมชะตากรรมเดียวกันฟัง เสียเปรียบ เสียเปรียบยังไงอัวไม่เข้าใจ นบย้อนถามออกมาด้วยความเคลือบแคลงใจ ก็มันรู้จักตัวอัวข้างเดียวแต่อัวไม่รู้จักตัวมันนะสิ เราเสียเปรียบมันตรงนี้แหละ ภูมิโพล่งออกมาตามรูปการที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน สมมติว่ามันเกิดตามล่าเราขึ้นมาบ้างล่ะ นบย้อนถามออกมาด้วยสีหน้าหวาดบาด ไม่ต้องสมมติหรอกอัวว่าขณะนี้มันก็แกะรอยเราอยู่ตลอดเวลาเผลอๆมันอาจจะรู้ว่าอัวมาอาศัยอยู่บ้านหรือก็ได้ ภูมิพูดคาดการออกไป และมันก็เล่นเอานบซึ่งมีความปอดแหกอยู่แล้วถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้ม เรื่องไอ้เชิดหรือจะลงมือวันนี้เลยหรือยังไง เมื่อเห็นนบทำท่าปอดๆภูมิก็เปลี่ยนเรื่องพูดไปถึงผู้กำกับหนังเจ้าของชื่อเชิดสิริทรง ที่เป็นต้นเหตุให้ลูกสาวของนบต้องรีดลูกตายเหมือนก็จะเริ่มแผนการแก้แค้นอยู่ในที นี่ก็จะเย็นแล้วอัวว่าวันนี้เราพักผ่อนกันดีกว่าวะ อีกเจ็ดวันจะครบกำหนดลาพักร้อนของอัว ยังไงยังไงปีนี้ขอพักผ่อนให้เต็มที่ซะหน่อย นบพูดในทำนองถ่วงเวลาไม่ให้ภูมิเริ่มแผนฆ่าเชิดสิริทรง อากัปกิริยาและท่าทางเท่าที่แสดงออกดูเหมือนจะบังเกิดความกลิ่งเกรงอะไรขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน โอเค มันเป็นเรื่องของหรือ สำหรับอัวพร้อมเสมอแต่เมื่อหรือต้องการพักเรื่องคนที่ทำให้ลูกของหรือตายเอาไว้ก่อนก็ตามใจ ถ้าหรือต้องการจะกดหัวมันเมื่อไหร่ให้บอก เมื่อเห็นเพื่อนชักปอดปอด ภูมิก็พูดเหน็บออกมาด้วยท่าทางฉุนๆแล้วเร่งความเร็วทะลุออกซุปเปอร์ไฮเวย์ พอผ่านสี่แยกหลักสี่ก็แวะซื้อหนังสือพิมพ์กรอบแรกฉบับวันรุ่งขึ้น ซึ่งออกในตอนบ่ายติดมือเข้าไปด้วยสองฉบับ เอาอีกแล้วผู้หญิงโดนฆ่าข่มขืนอีกแล้ว พอเห็นข่าวพาดหัวตัวยักษ์บนหน้าแรกของหนังสือพิมพ์ที่นบซื้อลงข่าวว่าฆ่าข่มขืนดาวโป๊ภาพยนตร์ไทยตายคาแฟลตเท่านั้น ภูมิซึ่งชำเลืองไปเห็นข่าวเพียงชั่วแวบเดียวก็พูดเปรยๆออกมาด้วยความอิดหนาละอาใจ และมันก็ทำให้นบต้องลดสายตารีบคลี่หนังสือพิมพ์ขึ้นมากางอ่านโดยละเอียดด้วยความลุกลี้ลุกลนเหมือนกับจะสะดุดใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ดาวโป๊ ใครกันวะ เมื่อเห็นนบก้มหน้าก้มตาอ่านข่าว ภูมิซึ่งขณะนี้พารถเลี้ยวสายเข้าหมู่บ้านกฤษดานครก็เอ่ยถามชื่อเหยื่อฆาตกรข่มขืนขึ้นมาลอยๆชิบหายแล้วอ่อนประภา อ่อนประภา นบไม่ตอบในทันทีทันใด เขาอ่านรายละเอียดของข่าวอยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆก็ละละมาลักเรียกชื่อหญิงสาวเจ้าของนามอ่อนประภา ดาราตัวประกอบแห่งบริษัทเชิดสิริทรงซึ่งตัวเขาเองเพิ่งจะขับรถไปส่งที่แฟลตเมื่อตอนก่อนสว่างออกมาด้วยน้ำเสียงเร็วปลือ เล่นเอาภูมิซึ่งพอจะเดาเหตุการณ์ได้อย่างทะลุปลุกโปร่งถึงกระเบดรถดังกึก แล้วเอ่ยปากถามออกมาด้วยความตกใจ อ่อนประภา ผู้หญิงที่โดนฆ่าคืออ่อนประภาใช่ไหม นบเหงื่อแตกพลักออกมาเต็มใบหน้า เขาไม่ตอบคำถามภูมิแต่ยื่นหนังสือพิมพ์ส่งให้ภูมิเป็นคนอ่านข่าวดังกล่าวด้วยตนเอง ปากก็พึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงแหบพร่า อัวไม่ดีเองอัวส่งเธอไปตายแท้ๆเมื่อคืนถ้าเธอนอนค้างคืนที่บ้านอัวมันก็คงไม่มีเหตุการณ์บ้าๆบอๆแบบนี้เกิดขึ้น ภูมิอ่านข่าวการตายของอ่อนประภาด้วยใจจดจ่อ เขามาสะดุดใจกับข่าวที่นักข่าวได้บรรยายเอาไว้ว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ขึ้นไปชันสูตรพลิกศพของอ่อนประภาภายในแฟลต ก็พบตัวอักษรเขียนด้วยเลือดเอาไว้บนผ้าปูที่นอนสีขาวมีใจความว่า มึงพาพวกมาฆ่าพวกกูตายที่หน้าปากซอยได้ กูก็ตามขึ้นมาฆ่ามึงถึงบนห้องได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็พอจะสันนิษฐานได้ว่า ผู้หลายคนที่ฆ่าอ่อนประภาตายคงจะเป็นพวกเดียวกันกับกลุ่มคนที่โดนฆ่าตาย สามถึงสี่ ศพที่หน้าปากซอยเมื่อตอนหัวค่ำนั่นเอง อ่อนประภาคงจะรู้เห็น หรือว่าอาจจะพาสมัครพรรคพวกมาดักเล่นงานด้วยการยิงทิ้งเจ้าถิ่นตายเหมือนกับหมากลางถนน แต่ก็อาจจะมีคนหนึ่งคนใดของพวกที่ตายซึ่งอาจจะรอดจากการถูกยิงทิ้ง และรู้ว่าอ่อนประภาเป็นตัวการจึงลอบขึ้นไปฆ่าเป็นการแก้แค้นด้วยความโหดเหี้ยมทารุณ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพอจะรู้แล้วว่าแก๊งฆ่าข่มขืนเป็นใครบ้าง คงจะสืบหาตัวผู้ร้ายได้ในไม่ช้านี้ นบ หรือสังเกตดูหรือเปล่าผู้ร้ายมันเขียนหนังสือด้วยเลือดบนผ้าปูที่นอนเหมือนกับที่มันทำกับเมียอัวไม่มีผิด หลังจากอ่านรายละเอียดของข่าวการตายของออนประภาบนหน้าหนังสือพิมพ์จบแล้ว ภูมิก็ขับรถกลับเข้าไปจอดในบ้านของนบ ในขณะที่ถือหนังสือพิมพ์เข้าไปอ่านต่อในห้องรับแขก ภูมิก็พูดเปรียบเทียบกับความผิดปกติของผู้ร้ายที่ฆ่าข่มขืนออนประภาให้นบฟังด้วยความเอะใจ อัวว่ามันคงจะเป็นเหตุบังเอิญซะมากกว่ามั้ง ถ้าไอสัตว์นรกนั่นเป็นคนหลายคนเดียวกับที่ฆ่าลูกและเมียหรือมันก็ดีสิวะ เพราะเป้าหมายในการค้นหามันจะได้ขีดวงแคบเข้ากว่าเดิม นบพูดอย่างไม่แน่ใจว่าผู้หลายคนที่ฆ่าออนประภาจะเป็นผู้หลายคนเดียวกันกับคนที่ฆ่านุชและลูกนั้น เป้าหมายจะแคบเข้ากว่าเดิม หมายความว่า ภูมิพูดขัดขึ้นมา และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป นบก็พูดสวนขึ้นมาทันควัน หรือก็ไม่ต้องไปหาไอสัตว์นรกนั่นที่ไหนให้เสียเวลาอีกละสิ มันจะต้องอยู่ในซอยนั่นแน่ๆ เป้าหมายในการค้นหามันแคบกว่าเดิม จริงไหมล่ะ คำพูดของเพื่อนก็ดูเหมือนจะทำให้ดวงตาของภูมิเขียวปัดขึ้นมาอย่างสังเกตเห็นได้ชัด มือข้างขวาเอื้อมไปดึงไพทอนจุดสามห้าเจ็ดปากกระบอกยาวหกนิ้ว ซึ่งเขามักจะนำติดตัวไปด้วยเสมอมิได้ขาดขึ้นมากระชับถืออยู่ในมือ ปากก็พูดออกมาด้วยสีหน้าถมึงทึง อ้วขอภาวนาอย่าให้ตำรวจจับมันได้ เอามันเป็นผู้ร้ายทางกรมตำรวจเขาไม่มีวันจะปล่อยให้มันลอยนวลอยู่หรอกโบย นบพูดถวงติงออกมาตามเหตุผลที่เป็นจริง อ้วจะตามล่าด้วยกฎหมายของอ้วเอง กฎหมายศาลสถิตยุติธรรมของประชาชน นี่คือผู้พิพากษา ภูมิพูดด้วยน้ำเสียงเน้นหนักและพร้อมกระชูปืนเขาไพทอนให้เพื่อนดู พอเห็นนบอ้าปากค้างภูมิก็พูดต่อไปอีกด้วยสีหน้าเครียดเครียด ผู้พิพากษาคนนี้จะไม่พูดจะเอาแต่เหนียวไกเพียงอย่างเดียว อ้วจะลบชีวิตไอ้พวกผู้หลายทางกามอารมณ์ออกจากบัญชีพลโลกทุกๆวัน กรุงเทพเมืองอมรจะได้สะอาดสำหรับลูกผู้หญิงเสียที อ้วขอปฏิญาณ ทั้งคำพูดและสีหน้าของภูมิดูจริงจังและน่ากลัว จนนบต้องหลบตาด้วยความสยองใจ เชิดสิริทรงจะเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องสาวเจียงไฮ้ในวันพรุ่งนี้ที่ห้าแยกปากเกร็ด ในขณะที่หลบตาภูมินบก็ก้มลงไปเปิดหน้าบันเทิงอ่าน เมื่อเจอข่าวความเคลื่อนไหวในวงการภาพยนตร์ก็อ่านให้ภูมิฟัง เหมือนก็จะเป็นเรื่องการสนทนาอยู่ในที อย่างนั้นก็วิเศษสิวะ ห้าแยกปากเกร็ดอยู่ห่างจากบ้านเราไม่ถึงสามกิโล ถ้าหรือซีเรียสนักก็พักผ่อนซะว่าจะดัดแปลงลูกกระสุนปืน ภูมิอุทานออกมาด้วยดวงตาเป็นประกายแล้วพูดในทำนองให้นบผ่อนคลายความตึงเครียดด้วยการนอนพักผ่อน ส่วนตัวเองถือปืนตรงเข้าไปในห้องเก็บของที่อยู่ติดกับห้องครัว แล้วจัดแจงงับประตูปิดเอาไว้อย่างแน่นหนา จากนั้นก็เปิดกระเป๋าเดินทางอันหนักอึ้งซึ่งนำติดตัวออกมาจากบ้านหลังวัดหลักซีซึ่งตัวเขาเองเผาเรียบวุฒไปหมดแล้วพร้อมด้วยศพเมียและลูก พลางหยิบเอาอุปกรณ์เครื่องเจาะไฟฟ้าขึ้นมาวางเรียงรายอยู่บนโต๊ะเหมือนกับจะเริ่มดำเนินแผนการอะไรสักอย่างหนึ่ง จากนั้นตลับใส่ลูกปืนก็ถูกหยิบเปิดออกแล้วใช้ปากกาล็อกจับยึดตัวลูกกระสุนปืนเอาไว้อย่างแน่นหนา เมื่อแน่ใจว่าจะไม่เขยื้อนหลุดออกจากกันเมื่อโดนแรงกระแทกแรงๆโดยแน่นอนแล้วปลายสว่านขาขนาดจิ๋วจากเครื่องเจาะไฟฟ้า ซึ่งขณะนี้เสียบปลั๊กเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็ถูกจี้จ่อเข้าไปที่หัวกระสุน แล้วกดสวิตช์ให้ปลายสว่านทำงานทันทีเสียงดังสนั่นห้องเมื่อปลายสว่านค่อยๆทะลวงผิวอันแสนจะแข็งของหัวกระสุนปืนลงไปทีละนิด มองเห็นผงทองแดงที่เกิดจากรอยเจาะกระเด็นตกอยู่ข้างตัวปากกา มองดูเหมือนเกษตรทองคำฝอยก็มิปาน ภูมิใช้เวลานับเป็นชั่วโมงชั่วโมงจึงสามารถใช้สว่านขนาดจิ๋วเจาะรูที่หัวกระสุนปืนจนครบหกนัด และหลังจากตรวจดูจนแน่ใจแล้วก็หยิบขวดพลาสติกชนิดใส่บรรจุของเหลวชนิดหนึ่งมาส่องดูกระแสงไฟด้วยความระมัดระวัง ไอ้เชิดสิริทรง คนอย่างมึงปล่อยเอาไว้กำลังจะเป็นภัยต่อผู้หญิงและสังคม ก่อนตายกูจะทำให้มึงพบกับความทรมานอย่างสุดชีวิตด้วยกระสุนพิเศษของกู ในขณะที่บรรจงเปิดฝาจุกขวดพลาสติกที่บรรจุของเหลวนั่นออก ภูมิก็พูดพึมพำถึงผู้กำกับการแสดงภาพยนตร์ที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกเอาลูกสาวเพื่อนไปปู้ยีปู้ยำ จนกระทั่งเกิดมารหัวขน แล้วแอบไปรีดลูกจนกระทั่งมดลูกแตกถึงแก่ความตายด้วยดวงตาขุ่นกลัก เหมือนกับมีเลือดผีตายโหงสิงอยู่ในม่านตา จากนั้นภูมิก็หยิบสลิงเข็มฉีดยาเปล่าที่เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วขึ้นมาดูดเอาของเหลวภายในขวดจนเต็ม แล้วค่อยๆฉีดเข้าไปในหัวกระสุนซึ่งตัวเองเพิ่งจะเอาสว่านเจาะเป็นรูอย่างสดๆร้อนๆจนหมด จากนั้นก็ใช้สกอตเทปชนิดใสแผ่นเล็กๆปิดเอาไว้เพื่อไม่ให้ของเหลวดังกล่าวไหลออกมา ด้วยกรรมวิธีเดียวกันภูมิก็สามารถบรรจุของเหลวทั้งหมดลงในรูที่เจาะเอาไว้บริเวณหัวกระสุนทั้งหกนัด แล้วใช้สกอตเทปชนิดใสปิดทับเอาไว้เพื่อเป็นตำหนิ แล้วค่อยๆบรรจงบรรจุกระสุนดังกล่าวลงลูกโม่ของโขไพทอนจนครบหกช่อง และเมื่อเขาลุกขึ้นมายืนจังก้าถือปืนจ้องเล็งไปกับผนังห้อง ภูมิก็คำรามออกมาด้วยน้ำเสียงกระหายเลือด ไอ้ชัด กูจะยิงไม่ให้มึงตาย แต่ถ้ามึงทนพิษไอ้หนามเร็วๆนั้นได้มึงก็ไม่ใช่คน พอพิษของมึงแล่นตามเส้นเลือดเข้าหาหัวใจ เส้นเลือดของมึงก็จะแข็งตัวตามไปด้วย คราวนี้ต่อให้หมอเทวดาขนาดไหนก็ไม่มีทางจะรักษามึงได้ มึงเข้าโรงพยาบาลไหนกูก็จะตามไปดูใจมึงให้ถึงที่สุด กูอยากเห็นท่าทางของมึงตอนก่อนตาย ไอสัตว์นรกชิงหมาเกิด หน้าตาและท่าทางของภูมิเหมือนกับคนเก็บความแค้นเอาไว้ทุกสี่ห้องของหัวใจ ของเหลวที่บรรจุอยู่ในหัวลูกกระสุนปืนคืออะไร อีกไม่นานเกินรอคงจะได้รู้กัน จบตอนที่เก้าแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ หลังจากภูมิกลับออกมาจากห้องเก็บของก็ไม่เจอนบซะแล้ว แต่พอเห็นกระดาษแผ่นเล็กๆวางอยู่บนโต๊ะรับแขก ภูมิก็เดินไปหยิบมาดูด้วยความแปลกใจ ภูมิ เพื่อนโทรมาให้อ้วไปหา ไม่อยากกวนใจหรือเพราะเห็นทำงานอยู่ในห้อง พรุ่งนี้ค่อยเจอกัน พอเห็นข้อความสั้นๆที่ปรากฏอยู่ในแผ่นกระดาษ ภูมิก็ชะโงกหน้ามองผ่านแผ่นบานเกล็ดบนช่องหน้าต่างไปที่ลานจอดรถ พอเห็นว่างเปล่าปากก็พึมพำออกมาด้วยความสนเท่ใจ อ้าว รถก็ไม่เอาไป ไอ้หอกนี่ชอบกลบ่อย เรื่องแก้แค้นแทนลูกสาวแท้ๆยังไม่สนใจ ดวงตะวันตกดินไปตั้งนานแล้วไฟแสงจันทร์ตามเสาไฟตรงบริเวณขอบถนนถูกสับสวิตสว่างไสวไปทั่วหมู่บ้านจัดสรร หมู่บ้านกฤษดานครเป็นหมู่บ้านที่ไม่เอาเปรียบประชาชนผู้เช่าซื้อเหมือนอย่างหมู่บ้านจัดสรรบางแห่ง ซึ่งคิดว่าพวกที่ซื้อบ้านของตัวเองเป็นพวกหน้าโง่ เมื่อซื้อบ้านกูไปแล้วกูก็เลิกสนใจโคตรแม่งจะไม่มีน้ำใช้หรือถนนหนทางขรุขระขนาดไหนก็ช่างหัวมัน แต่หมู่บ้านกฤษดานคร มีน้ำบาดาลที่อุดมสมบูรณ์และกระแสน้ำซึ่งถูกปล่อยมาตามท่อแรงจนสามารถต่อขึ้นหลังคา แล้วใช้สลิงเกอร์ปล่อยเป็นฝนเทียมทำความชุ่มชื้นให้กับหลังคาได้อย่างสะดวกโยธิน ความเป็นเพื่อนสนิทและนักเรียนรุ่นเดียวกันทำให้ความสัมพันธ์ของภูมิและนบยังคงแนบแน่นและไปมาหาสู่กันอยู่อย่างสม่ำเสมอ ภูมิจึงรู้สึกชอบบรรยากาศของหมู่บ้านกฤษดานครที่นบซื้อด้วยระบบเงินผ่อนเป็นพิเศษคราวแรกๆที่ภูมิมาเยี่ยมนบก็เกือบจะมีเรื่องกับผู้กว้างขวางแห่งหมู่บ้าน ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเจ้าแม่หวยเถื่อนแห่งปากเกร็ด เพราะบังเอิญอยู่บ้านรั้วติดกัน ไอ้แดงอาศัยอิทธิพลและอำนาจเงินของแม่ซึ่งเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนสร้างบารมีภายในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งความเป็นนักเลงหรือนักลักตัวยง เมื่อไอ้แดงชอบหรือพอใจผู้หญิงคนไหนมันก็จะใช้อำนาจเงินหลอกล่ออย่างชนิดไม่เลือกว่าเป็นลูกใครเมียใคร แต่มาถึงคราวซวยเพราะมายุ่งกับลูกสาวของเจ้านบเข้า ลูกสาวของนบโดนไอ้แดงหลอกเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วปลุกปล้ำ เดชะบุญที่ภูมิขับรถมาหานบได้ยินเสียงร้องจึงเข้าไปช่วยเอาไว้ได้ทันแต่เกิดมีปากเสียงแทบจะยิงกันตายหลังจากนั้นภูมิก็สืบดู background ของไอ้แดงและเจ้าแม่หวยเถื่อนอย่างเงียบๆจนกระทั่งทราบว่าสองแม่ลูกผู้นี้เป็นภัยต่อวงสังคมจึงลอบเข้าไปยิงทิ้งอย่างเหี้ยมโหดทารุณ แล้วเผ่นหนีไปอย่างลอยนวลปล่อยให้ตำรวจคลำปมมืดมนจนกระทั่งทุกวันนี้จากนั้นความสุขก็คืบคลานเข้ามาภายในหมู่บ้านกฤษดานครอีกครั้ง แต่มันก็ทำเอาภูมิซึ่งนั่งละเลียดเหล้าอยู่ภายในห้องรับแขก ต้องชำเลืองมองไปที่บ้านของไอ้แดงและเจ้าแม่หวยเถื่อน ซึ่งในวันที่ตรงกับวันหวยออกมักจะมีตำรวจจากสน.ปากเกร็ดมานั่งกินเลี้ยงกันอย่างคลึกครื้นเพราะเจ้าแม่หวยเถื่อนจะเทกระเป๋าเลี้ยงอย่างไม่อั้นเพื่อเป็นสินน้ำใจให้ตำรวจทุกคนไม่ข้องแวะกับอาชีพของตัวเอง แต่ขณะนี้บ้านดังกล่าวเงียบสงัดไม่มีคนอยู่แม้แต่คนเดียว นอกจากป้ายประกาศขายบ้านห้อยติดอยู่กับประตูเหล็กเพียงแผ่นเดียว ไอ้พวกกากเดนสังคม วิญญาณของพวกมึงจะต้องสะสมเพิ่มอยู่ในบัญชีมรณะของกู กูจะล้างพวกมึงให้แผ่นดินใสสะอาด ไอ้พวกสัตว์นรก ภูมิ ต่อชดนมผู้ซึ่งได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจจากพวกกากเดนสังคมจนกระทั่งต้องสูญเสียชีวิตลูกเมียจนกระทั่งหันเหชีวิตมาจองหลังจองผลาญกับพวกสัตว์นรก โดยไม่ยอมพึ่งพากฎหมายบ้านเมืองทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นตำรวจ ออกตามล่าไอ้พวกหนักแผ่นดินด้วยแรงพยาบาทด้วยการฆ่าอันโหดเหี้ยมจนพวกสัตว์นรกคนแล้วคนเล่าโดนฆ่าตัดหัวเป็นข่าวครึกโครมอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์หลายต่อหลายครั้ง ค่ำคืนของวันนี้ก็เช่นกัน ภูมินอนไม่หลับ พลิกกระสับกระส่ายจิตใจภายในส่วนลึกคิดแต่เรื่องจะแก้แค้นแทนลูกเมียตัวเองอยู่ล่ำไป ฆ่ามัน ฆ่ามัน ไอ้พวกฆาตกรข่มขืน เสียงเหมือนกับมีคนแผดร้องประสานเสียงอยู่ในสมองของเขา เล่นเอาภูมิต้องลุกพรวดพราดขึ้นมานั่งเบิกตาโพลงอยู่ในความมืดบนเตียงนอน เหงื่อแตกซิกออกมาเต็มใบหน้าทั้งๆที่พัดลมยังคงเปิดกระหึ่มอยู่เหมือนกับวิญญาณของผีตายโหงเข้าสิง ภูมิลุกขึ้นแต่งตัวด้วยชุดที่ใช้แต่งออกล่าฆาตกรฆ่าข่มขืนเป็นประจำ พอเสร็จสรรพก็ออกมาขับรถคู่ใจออกจากหมู่บ้านกฤษดานครขึ้นถนนแจ้งวัฒนะ และสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือเจ้าไพทอนจุดสามห้าเจ็ดปากลำกล้องยาวหกนิ้วที่เคยใช้ล่าพวกสัตว์นรกอยู่เป็นประจำ ส่วนมีดที่ใช้บั่นศีรษะและพวกฆาตกรฆ่าข่มขืน ถูกซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิดณบริเวณช่องลับที่ประตูรถทางด้านขวามือประสบการณ์จากการเป็นตำรวจมาก่อนทำให้ภูมิทราบดีว่าการพกอาวุธติดรถไปในเวลากลางคืนมันเสี่ยงต่อการถูกตรวจค้นจากตำรวจท้องที่ต่างๆ ถึงแม้ตัวเขาเองจะเป็นตำรวจก็ตามแต่นั่นมันก็ไม่เป็นผลดีเลยที่จะทำให้ตำรวจด้วยกันค้นพบอาวุธดังกล่าวสำหรับปืนจุดสามห้าเจ็ด ภูมิซ่อนเอาไว้ในชั้นวางของลับที่ออกแบบสร้างติดตั้งเอาไว้หลังแอร์รถอย่างแนบเนียน ถ้าไม่ค้นกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนจริงจังเหมือนกับตรวจค้นยาเสพติด ต่อให้ตำรวจเป็นสิบสิบคนก็ไม่มีทางจะค้นพบ ลูกปืนชนิดพิเศษที่ตัวเขาเองดัดแปลงเจาะรูณบริเวณหัวกระสุน และเอาของเหลวชนิดหนึ่งใส่ลงไปซึ่งบรรจุเตรียมเอาไว้ในลูกโม่ทั้งหกช่องของเจ้าไพทอนเพื่อจัดการกับเชิดสิริทรงโดยเฉพาะ ถูกถอดออก แล้วบรรจุลูกกระสุนเจาะเกราะแบบหัวกรวยเข้าไปแทนที่พร้อมด้วยกระสุนรีเซิร์ฟอีก สองสาม นัด ซึ่งมันก็พร้อมแล้วสำหรับเกมล่าสัตว์นรกพวกนั้น ฝน ซึ่งตอนหัวค่ำไม่มีข่าวว่าจะตกเริ่มโปรยปลายเป็นสายลงมา เดี๋ยวหนาเม็ดขึ้นทุกที จนภูมิต้องเปิดสวิตช์ให้ที่ปัดน้ำฝนทำงาน ดวงตามองผ่านกระจกไปตามแสงสว่างจากไฟหน้ารถมองเห็นถนนตลอดสายเจิงนองไปด้วยน้ำฝนที่ระบายไม่ทัน ปากก็พึมพำออกมาด้วยสีหน้าเหี้ยมๆฝนตกทีไร กูเป็นต้องได้หัวพวกมึงทุกที จากถนนแจ้งวัฒนะ ภูมิขับรถมุ่งหน้าไปยังห้าแยกปากเกร็ด เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าถนนติวานนท์อันเป็นถนนที่เปลี่ยวพอสมควรในตอนเที่ยงคืน จวนจะถึงแคลายภูมิก็ต้องชะลอความเร็วของรถลงมามองเห็นกลุ่มคนสี่ห้าคนยืนล้อมรอบผู้หญิงสองคนอยู่หน้าห้องอาหารแห่งหนึ่ง อย่าเสือกนะบอย เรื่องของผัวเมีย ชาวบ้านจะเสือก เมื่อเห็นแขกที่มาทานอาหารซึ่งกำลังทยอยออกมาจากห้องอาหารหยุดหันมามองกลุ่มคนทั้งสี่ห้าคน ที่กำลังยืนทะเลาะอยู่กับผู้หญิงซึ่งแต่งตัวเหมือนกับผู้หญิงเสิร์ฟอาหารทั้งหลาย จิโกคนหนึ่งก็แหกปากตะโกนขึ้นมาไม่ให้ชาวบ้านยุ่งเกี่ยวโดยอ้างว่าผู้หญิงทั้งสองคนเป็นเมียของพวกมัน อีเหี้ย มึงมันไม่รักดี กูให้อยู่บ้านดีๆมึงกลับไม่ชอบ อยากจะเป็นกะลีหรือยังไง จิกโกอีกคนตะโกนด่าผู้หญิงพลางใช้มือกระชากผมจนหน้าแหงน ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันไม่ใช่ผัวฉัน มันจะจี้ฉัน แต่ผู้หญิงคนดังกล่าวกลับร้องโวยวายออกมาว่าตัวเองไม่ใช่เมียของพวกจิกโกดังกล่าว นอกจากนั้นก็ยังกล่าวหาว่ากลุ่มจิกโกพวกนั้นจะจี้เธออีกด้วย ช่วยด้วย พวกมันโกหก พวกมันไม่ใช่แฟนฉัน พวกฉันไม่เคยรู้จักมัน ส่วนผู้หญิงอีกคนก็แหกปากร้องตะเบงเสียงขึ้นมาให้แขกที่มาทานอาหารช่วย เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปเช่นนั้นจิโกทั้งสองคนที่กำลังยื้อยุดฉุดผู้หญิงทั้งสองคนอยู่ก็สะบัดหลังมือฟาดเข้าไปที่ใบหน้าของผู้หญิงผู้เคราะห์ร้ายอย่างชนิดไม่ยั้ง พอที่เหอะพี่ชาย ปล่อยเธอไปเถอะครับ นักเที่ยวอีกคนซึ่งคงจะมีความคุ้นเคยกับผู้หญิงสองคนเพราะมาเที่ยวห้องอาหารดังกล่าวเป็นประจำอดรนทนไม่ได้ที่เห็นพวกจิโกสองผู้หญิง จึงร้องปรามพร้อมกับผวาพรวดเข้าไปด้วยท่าทางเหมือนจะช่วย อ๋อ ไอ้นี่คงจะเป็นผัวใหม่ของมึงใช่ไหม เอาสิ มึงขอทีเดียวแต่กูจะแถมให้มึงหลายๆทีจนมึงจุใจ ไอ้จิกโกอีกคนสบถด่าผู้หญิงที่มันอ้างว่าเป็นเมีย เดี๋ยวหันขวับเข้าหาแขกนักเที่ยวกลางคืนที่บำเพ็ญตัวเป็นวีรบุรุษด้วยท่าทางเอาเรื่อง แทบไม่ต้องพูดอะไรกันให้เสียเวลา เพราะตามปกติพวกจิกโกกลุ่มนั้นก็ต้องการที่จะมีเรื่องกับชาวบ้านจนตัวสั่นอยู่แล้ว พอมีแขกแซวก็กูกันเข้าไปลุมอัดด้วยท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือ ร่างของนักเที่ยวที่บำเพ็ญตัวเป็นวีรบุรุษเอ็นไปเอ็นมาอยู่ท่ามกลางพายุตีนและพายุหมัดของกลุ่มจิกโก ชั่วอึดใจก็ล้มลงสลบเหมือด มีอีกไหมที่เป็นผัวใหม่ของอีนี่ อัวบอกแล้วว่าเป็นเรื่องของผัวเมียชาวบ้านจะเสือก พอลุมอัดแขกนักเที่ยวลงไปนอนแผ่สองสลึงกับผืน จิกโกคนหนึ่งก็หันไปมองรอบๆแล้วพูดในทำนองท้าทาย เล่นเอาแขกนักเที่ยวที่ออกมายืนติดฝนอยู่หน้าห้องอาหารต้องพากันหลบเป็นทางเป็นแถว ไปโว้ย ไปคิดบัญชีต่อที่บ้าน เสียงจิโกคนที่อ้างตัวว่าเป็นสามีของผู้หญิงร้องตะโกนบอกเพื่อนๆแล้วช่วยกันฉุดกระชากลากถูผู้หญิงเคาะหลายสองคนตากฝนออกไปขึ้นแท็กซี่ซึ่งติดเครื่องจอดรออยู่ก่อนแล้วโดยไม่มีใครกล้าช่วยแม้แต่คนเดียว ไอ้พวกเหี้ยหางแดง ลูกหมายเก่าๆทั้งนั้น กูรู้พวกมึงไม่ได้เป็นอะไรกับผู้หญิงสองคนนั่นหรอก มึงอ้างเป็นผัวเพื่อตบตาชาวบ้านพวกมึงต้องจี้เอาไปข่มขืนแน่ๆไอ้สัตว์นรก ภูมิ ซึ่งดับเครื่องจอดรถซุ่มดูอยู่ที่ถนนฝั่งตรงกันข้ามจึงสามารถมองเห็นและได้ยินคำทะเลาะเบาะแหวงของกลุ่มจิโกดังกล่าวอย่างถนัดถนี เมื่อเห็นกลุ่มจิโกฉุดผู้หญิงขึ้นรถแท็กซี่วิ่งไปตามถนนติวานนท์ เขาจึงขับรถตามไปห่างๆ ปากก็พึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงกระหายเลือด ดี คืนนี้กูจะได้ไม่ต้องเสียเวลาล่าพวกมึง รถแท็กซี่วิ่งฝ่าสายฝนไปตามถนนติวานนท์อยู่พักหนึ่งก็เลี้ยวขวาไปทางสนามบินน้ำ ภูมิรีบปิดไฟหน้ารถแล้วเลี้ยวขวาขับตามไปจนกระทั่งเกือบสุดซอยก็ต้องจอดซุ่มอยู่ข้างๆทางเมื่อมองเห็นแสงไฟเบรกของรถแท็กซี่สว่างแดงวาบอยู่เบื้องหน้า จากแสงฝาแลบ ภูมิมองเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มของพวกมันคนหนึ่งลงจากรถวิ่งออกไปเปิดประตูหลัวให้รถแท็กซี่แล่นเข้าไปในบ้าน ภูมิถ่วงเวลารออยู่พักหนึ่งเพื่อให้รถแท็กซี่แล่นกลับออกมาจากซอย แต่ปรากฏว่าไม่มีวี่แววของรถแท็กซี่คันดังกล่าว ภูมิจึงขับรถแล่นช้าๆโดยไม่เปิดไฟหน้า พอผ่านบ้านชั้นเดียวที่ปลูกอยู่ติดขอบถนนก็มองเห็นรถแท็กซี่คันดังกล่าวจอดทะมึนอยู่ในหลัวบ้าน อันแสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า โชเฟอร์แท็กซี่จะต้องรู้เห็นเป็นใจ หรือไม่ก็เป็นพวกเดียวกับไอ้พวกจิโกนั่นอย่างไม่ต้องสงสัย ภูมิขับรถเลยไป แล้วกลับรถ จากนั้นก็ขับมาซุ่มอยู่ไม่ห่างจากบ้านหลังกล่าวเท่าใดนัก จัดแจงดับเครื่องรถยนต์เสร็จสรรพก็หยิบปืนและมีดที่ซ่อนเอาไว้ในช่องลับขึ้นมาพกติดตัวเอาไว้ จากนั้นก็หยิบเสื้อกันฝนซึ่งเพิ่งจะซื้อใหม่เอี่ยมอ่องขึ้นมาคลุมทับเครื่องแต่งกายอีกชั้นหนึ่ง แล้วเปิดประตูรถเดินฝ่าสายฝนเข้าไปยังหลัวบ้านที่ผู้หญิงสองคนเพิ่งจะถูกฉุดเข้าไปอย่างสดๆร้อนๆด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากเลยเวลาเที่ยงคืนไปแล้วเกือบชั่วโมงเต็มๆและประกอบกับมีพายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนัก บ้านใกล้เรือนเคียงของบ้านดังกล่าวจึงปิดหน้าต่างกันเป็นแถว มันก็เลยเป็นโอกาสให้ภูมิลอบปีนหลัวเข้าไปในเขตบ้านอย่างสะดวกโยธิน ไฟฟ้าภายในบ้านที่ผู้หญิงทั้งสองคนเพิ่งจะถูกฉุดเข้าไปยังคงเปิดสว่าง เมื่อภูมิเอาหน้าเข้าไปแนบติดกับฝาผนังที่มีรอยแตก ก็มองเห็นภาพเหตุการณ์ภายในบ้านอย่างถนัดชัดเจน ปรากฏว่าผู้หญิงสองคนที่เพิ่งจะโดนฉุดมาจากห้องอาหารถูกกลุ่มจิโกเอามีดโกนจ่อคอหอยมาให้หลอง ส่วนพรรคพวกที่เหลือก็ยกเหล้าพร้อมโซดามาตั้งบนโต๊ะรับแขก แล้วเปิดฉากดื่มกันอย่างวินาศสันตโล น้องสาว กินยากันท้องนี่ซะก่อน มันสามารถฆ่าน้ำเชื้อผู้ชายก่อนถึงปากมดลูกของเธอได้หมดเกลี้ยง รับรองกินแล้วไม่ท้องอย่างเด็ดขาด ถึงแม้ฝนจะตกแต่เสียงของจิโกคนที่เพิ่งจะนำยาแคปซูลสองเม็ดมาให้หญิงสาวก็ดังทะลุผ่านรอยแตกของผนังห้องมาถึงหูของภูมิที่แอบดูอยู่ข้างนอกได้อย่างทันทีพอสมควร หมาย หมายความว่า พวกพี่ พี่จะ ผู้หญิงคนหนึ่งละล่ำละลักถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆถามโง่ๆอย่างกับว่าเกิดมาเธอไม่เคยเจอมันหรือยังไง พวกฉันไม่ข่มขืนเธอก็ดีเท่าไหร่แล้ว กินยานี่ซะมันป้องกันท้องได้ จิกโกอีกคนตวาดเล่นเอาหญิงสาวทั้งสองคนรีบกลืนยาทั้งสองเม็ดลงกระเพาะด้วยท่าทางรีบร้อน พวกฉันจะไม่ข่มขืนเธอ แต่พอยาออกฤทธิ์เธอทั้งสองต้องข่มขืนพวกฉันเหมือนกับคนตายอดตายอยาก พอยาตกถึงท้องจิกโกคนที่บังคับให้กินยากันท้องก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แสดงออกถึงความสนุกสนาน เล่นเอาผู้หญิงทั้งสองคนถึงกับอ้าปากค้าง พอได้สติคนหนึ่งก็ตะกุกตะกักถามขึ้นมาด้วยความตกใจ ยา ยาอะไรคะ ไม่ใช่ยากันท้องตามที่พี่บอกหรือคะ อีโง่ เขาเรียกว่ายาปลุกเซ็กโบย เป็นรุ่นล่าสุดที่พวกทหารหมาเขาเอาให้หมาตัวเมียกินตอนผสมพันธุ์ พอยาออกฤทธิ์ตัวเมียกลับไล่ปี้ตัวผู้จนคอกหมาแทบพัง กูอยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าเปลี่ยนเอามาให้ผู้หญิงกินมันจะเป็นยังไง จบตอนที่สิบแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ